นี้เรามาอยู่ที่วัดบางจากแล้วนะครับ ด้านหน้าจะเป็นสมเด็จพระพุทธมงคลชัยนะครับ จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ประดิษฐานไว้ที่วัดบางจากนะครับ ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะมีพญานาคนะครับ ทอดลงมานะครับ สีเขียวนะครับ วัดนี้ก็เป็นวัดพญานาคสี่ตระกูลนะครับ เอ่อ ที่สายยานพญานาคต้องบอกก่อนเลยว่าสมควรมาเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ณ วัดบางจากนะครับ ซึ่งก็จะมีการกราบไหว้ขอพรนะครับ แล้วก็ลอดในส่วนของนะครับ เอ่อ ซุ้มพญานาคนะครับ นะครับ ซุ้มพญานาคก็อันนี้จะเป็นสีม่วงนะครับ ทุกคนก็จะต้องมาแล้วลอดก็ขอโชคขอลาภนะครับ นะครับ ของสายยานพญานาคนะครับ มาดูป้ายนะครับ คาถามีคาถาบูชานะครับ พญานาคสี่ตระกูลนะครับ แคล้วคลาดโชคลาภนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับ ก็ดูรายการทางอาจารย์โอเล่นะครับ เอ่อ คนมาไหว้กันเยอะมากเลยนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ นะครับ หน้าวัดบางจากนะครับ